ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ผมเพจ VO สอนจูน Remap ของหลักนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ winols ขั้นพื้นฐานนะครับ มาครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ นี่ผมเปิดไฟล์ไว้รอแล้วครับก่อนแรกนะครับ ถ้าคุณเข้ามาติดตั้งครั้งแรกครับ มาที่รูปเฟืองครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้ครับ เลือกตรงเลือกสีได้ครับ คุณอยากให้ตรงหน้าจอเป็นสีอะไรคุณเลือกกันเลยครับ นี่ครับอะไรนะครับ แต่คุณเลือกนะครับอยากได้สีอะไรก็จัดการเอาเลยครับ โอเคผมถนัดแบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคครับ โอเคมุดเราเห็น map นี้นะครับ มุดการขีดครอบเงี้ยจริงๆมันอาจจะยังไม่ได้ครับ บางทีมันมีวิธีตั้งครับ คุณกดคลิกขวานะครับนี่ครับ จะมีให้เลือกรูปแบบนะครับ การครอบตารางเห็นไหมครับลองเลือกดูนะครับ เห็นไหมครับ คลิกขวาดูครับ ถนัดใช้แบบไหนส่วนมากหลักๆผมใช้แบบนี้นะครับ ให้ปิดแบบนี้ครับ กด delete ครับ ยกเลิกครับ delete สมมติเราจะเอา map นี้ map นี้นะครับที่เราจะจูนนะครับมันอยู่ตรงนี้ปรับให้มันเล็กลงครับ มันมองยากครับในวิดีโอสอนมีอันนี้อยู่เป็นลองดูครับ ผมเพิ่มเป็น26นะเลื่อน map ดูครับ กด Ctrl ค้างไว้ครับ มันสามารถเลือกได้ตั้ง map ได้ครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา นี่ครับ map สมมติเราเอาแบบนี้นะครับแล้วกดคลิกเลยครับ กด shift ค้างไว้ครับ แล้วกดขึ้นครับหมดครอบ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 เลื่อนไปที่สุดนะครับกดผิดครับเลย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 โอเคเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ สมมติเราจะครอบแบบนี้นะครับเราต้องการจะครอบเสร็จแล้วเรากด K นะครับแล้วไปดูครับรูปแบบนี้ที่เราครอบแล้วนะครับ สมมติเราต้องการจะจูน ต้องการจะปรับ กดชิปค้างครับ เลือกก็ได้ครับ เลื่อนลูกศรไหมครับ ซ้ายขวา ลองดูครับสมมติต้องการจะเปลี่ยนค่า ตอนนี้มันขึ้นอะไร 11,520 เราต้องการเป็น 20,000 สมมตินะครับ ใส่2 1 0 Enter อีกทีหนึ่งครับ มันถามต้องการเปลี่ยนครับ กด yes โอเค นี่มันสูงเกินไปที่ผมทดสอบไปดูก่อนนะครับคร่าวๆ โอเคอันนี้มันสูงไปไม่ได้ครับมันเกิน limit แรกๆผมอยากให้ลองหัดจูนน้อยๆพอครับไม่ต้องจูนเยอะ อยากให้ดูผลแตกต่างของแต่ละ map แต่ละตารางที่ผมสอนไปว่าอะไรเป็นยังไงสมมติว่ามันเยอะไปแล้วไม่เอาแล้วนะครับ เราก็ครอบเหมือนเดิมครับกด shift ค้าง เลือกสอนไปครับ กด F11 ครับ คืนค่าเดิมกด delete ยกเลิก โอเคประมาณนี้ครับ ลองเลือกดูหรือไม่ก็จะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ shift ค้าง เลือกข้อประมาณนี้นะครับกด shift ค้างเอาไปติ๊กที่เปอร์เซ็นต์ไปวางไว้ที่เปอร์เซ็นต์แตะไว้ครับกด shift ค้างแล้วกดบวกครับนะเปอร์เซ็นต์จะขึ้นตอนนี้ผมตั้งขึ้นทีละ 5% แรกๆมันจะขึ้นมันหนึ่งผมคนอื่นใหม่ๆจะเป็น 1% ครับผมตั้งขึ้นไปทีละ5หมดแค่นี้อ่ะเขา 5% พอ enter อ่ะไม่ต้อง enter ลืมไป เปลี่ยนละกด delete อ้าวโอเคผิดถ้าเป็นสีม่วงนี่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นสีแดงเท่านั้น F11 โอเค กดชิปค้าง 5% พอ delete ดู 3D ครับขึ้นมาหน่อยนะครับ ขึ้นแค่นี้ก็เห็นผลแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับแค่นี้ก็เห็นผลแล้วนะครับมันไม่ได้ค่าโรงงานเดิมโรงงานนะครับ นี่คือจะตาราง torque นะครับ เราจูนหัวฉีดเพิ่มก็เพิ่มแรงไปแรงดันลงดันรางยกหัวฉีดก็แล้วแต่คุณนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็เห็นผลแล้วครับแล้วเพิ่มหัวฉีดไปหน่อยครับวิ่งนะครับ ลองค่อยๆแต่งดูครับกด delete ไปดูหน้า 2D ครับที่เราครอบไว้ให้ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ map แต่ก็ดูครับที่ผมหัดแรกๆให้ใช้ map แพ็กให้ดูเป็นพื้นฐานกันนะครับ เวลาจะเข้าไปต้องการจะครอบเราก็ติ๊กไว้ตรงไหนนะมุจะครอบตารางนี้นี่ไม่มี เราอยากได้ตารางนี้ก็ลองดูครับ ลองปรับเล่นๆดูครับ มันไม่ได้มี ความหมายกับบางตารางก็เป็นทรงเซ็นเซอร์อะไรเราก็ไม่รู้ครับลองครอบเล่นๆดูครับ แตกตรงนี้ครับปุ๊บกดชิปค้าง กด K ครับ นี่ครับ แล้วออกไปหน้าหลักก็ไปที่ H dump ครับ กด delete กด M เพิ่มนะ เมื่อเรามาที่ map นะครับกดติ๊กตรงนี้ครับ M เพิ่มนะครับ W ลด นะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ